วัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไร
ถังหูลู่
ถัง
หูลู่ลู่
ลู่
ถังหูลู่ มาไปเกาหลีมาไปเจออยู่ร้านหนึ่งมาได้กินแบบเนี้ยเขาเสียบ โอ้โหเขาทำอร่อยมาก ไม่รู้ทำยังไง
ทอดเหรอ
ไม่ก็คือเคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วเขาจะเอาไปเคลือบ เคลือบเสร็จแล้วจะมาใส่น้ำเย็น แต่หนูกลัวฟันไม่น้อยหลุดมา เดี๋ยวหนูลองกินให้ดูก่อน ว่าเราจะลองมาทำดูว่ามันจะเหมือนไหมก็ใช้เวลาเคี่ยวน้ำตาลก่อนมาเปิดแก๊สกัน
เปิดแก๊ส
ลองดูนะ
จะไม่นะ
เยอะแค่ไหน
เยอะนะเพราะว่า
แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นสีน้ำตาล
ใครไม่กินโดนแน่
โอ้
วันเนี้ย
โอ้
เอาละ ไม่รอละ
ทนไม่ไหวอะต้องลุกขึ้นไปดูอะ
เอาละเนี่ยมันต้องมีน้ำนิดนึง
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นเกล็ดแล้ว
ไม่คนใช่ไหม
มันต้องให้น้ำตาลละลายให้เป็นเกล็ดเลยเหรอเหมือนน้ำเชื่อม
อ๋อใช่อย่างนั้นต้องมีน้ำ ไม่มีน้ำมันไปไม่ได้นะ
คนเด็ดขาดแต่ใช้วิธียกด้ามจับหม้อแล้วก็แกว่งไปแกว่งมา
ก็บอก นี่ได้มันต่างตรงไหน
แต่เขาบอกว่า
เสียบนี่
มันจะเกิดผลึกออกมา
อ๋อเอาเทให้ลงสิเออเทให้ลงนะอ๋อ นั่นแหละเดี๋ยวมันจะหายไปหมดแล้วมันจะกลายเป็นน้ำเชื่อมเลย แล้วเดี๋ยวเราพอมันเหนียวปุ๊บเรามาเชื่อมอันนี้รู้แล้ว มันต้องน้ำเชื่อมมันต้องเชื่อมเป็นเชื่อมไปก่อน มันถึงจะนี่อ่ะ รู้เรื่อง ได้ไหมยังไม่เหนียว ยังไม่เหนียว อย่างนี้นะแล้วราดนะ
กระบวยจะตักได้แล้ว
ได้มันตักง่ายกว่านี้เอานะ
ไป
นี่ว้าว
เฮ้ย
มา
ไป
ไม่รอแล้วกินได้ก็ได้ เรามันมืออาชีพ ขอให้บอก องุ่นแล้วกันชอบกินองุ่น
อืม
เหนียว น้ำตาล
เขาเรียกอะไรเนี่ยคุณสุนี
มันเหนียว
ต้องฟิตไหม
มันมี
เหนียวอุ้ยติดเสื้อแล้ว
ได้
มันต้องกรอบไปน้อย
ฮะ
จริงๆมันต้องกรอบ
เอาเข้าฟิตไหม
ยังไม่เย็นเหรอ
นี้ก็ได้นะมาเดี๋ยวลุงน้อยเคี้ยวไม่ได้
เออ
อร่อยนะ
อร่อยเลยเนี่ย
หวานดิ
เพื่อนๆกินอร่อยมากเลย
กรอบวะ
กรอบมากเลย
อยากลองชิมอ่ะ
แค่รู้ป่ะแค่หยิบอะรู้เรื่องเลยอะ
อร่อยทุกลูกอ่ะ
ไม่สำหรับคนแก่ไง เอออีกสูตรหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นเมนูใหม่ไปเลย
แต่อร่อยนะ
แต่พอใส่เอออร่อยว่ะ
มันไม่ได้ปอกแล้วติดฟันใช่ไหม
มันยืดหยุ่นได้ไง
ใช่
อะไรอร่อยกินเข้าไป
กินได้ค่ะอันนี้คือเมนูที่สำเร็จค่ะ อร่อย ไม่เหนียว ไม่ติดฟันคนแก่กินได้
นุ่มๆนุ่ม
มันนุ่มๆแต่มันไม่กรอบกินได้ค่ะ
เคี้ยวเพลินเลย
ก็อันนี้ก็คือกลางๆแล้วไม่ถึงกับประสบความสำเร็จ แต่เราทำสไตล์เราไงเรากินได้ไงคราวหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีก แต่วันนี้ลงคลิปแล้วนะคะ ไปดูกันก่อน แล้วค่อยมาตัดสินว่าเราจะไปต่อไหม <laughs> ว่าเราจะมีอะไรสนุกสนานออกมาให้ดูม้าจะพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ
สร้างสรรค์
สิ่งใหม่ๆ รอบโลกให้ดูค่ะ ว่าเราจะมาทำอะไรกินกัน ฝากเนื้อฝากม้าน้อยด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะโอเค
ช่องม้าน้อยโผบินนะครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย